พี่อุ๋ยบุดดาเบสซัดแรงครับ PM สองจุดห้า รถติดต้องทำใจยอมรับหรือ พี่อุ๋ยบุดดาเบสครับนักร้องคนดังได้ลุกขึ้นมาตั้งคำถามสั้นๆเลยนะครับคุณผู้ชมว่าหลายคนเนี่ยเห็นด้วยว่า PM สองจุดห้า กับรถติดในกทมเป็นเรื่องที่ต้องทำใจยอมรับใช่ไหม งานนี้ครับเรียกได้ว่าชาวเน็ตต่างก็พากันชื่นชมพี่อุ๋ยบุดดาเบสเนี่ยกันอย่างล้นหลามเลยครับรวมถึงได้แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของพี่อุ๋ยกันว่าน่าแปลกตอนท่านผู้ว่าคนเก่าทำงานมา หกเจ็ด ปีคนกทมขยันมากเกิดโครงการมากมายพยายามในทุกเหตุปัจจัยดันจนกระทั่งน้ำในคลองเนี่ยต่างๆใสไปหมดแต่พอเปลี่ยนผู้ว่าก็เหมือนปิดสวิตช์เลยครับงานเข้าอีกแล้วครับสำหรับรัฐบาลชุดปัจจุบันครับรวมไปถึงนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมคนล่าสุดของเราเลยฮะสำหรับประเด็นเรื่องของค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ที่พุ่งสูงเกินมาตรฐานยาวนานต่อเนื่องมาหลายวันแล้วครับคุณผู้ชมทั้งในเขตกทมและไม่ใช่กทมครับหลังจิสด้าครับประกาศเกาะติดสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยข้อมูลจากดาวเทียมผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นครับพบว่า สี่ จังหวัดของไทยเนี่ยมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานนะคุณผู้ชมส่งผลต่อสุขภาพระดับสีแดงครับโดยจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยสูงสุดเลยฮะอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดแปด ไมโครกรัมครับตามด้วยจังหวัดนครปฐม แปดสิบสามจุดแปด ไมโครกรัมนนทบุรีครับ แปดสิบเอ็ดจุดห้า ไมโครกรัมและตามมาด้วยกรุงเทพมหานครครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมในขณะที่อีก สามสิบสอง จังหวัดครับเกินค่ามาตรฐานระดับสีส้มที่เริ่มส่งผลต่อสุขภาพแล้วครับในขณะที่กรุงเทพมหานครนะครับพบค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เกินมาตรฐานในระดับสีแดงกว่า สามสิบห้า เขตฮะโดยค่าฝุ่นนะครับอยู่ในระดับ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด ถึง เจ็ดสิบห้าจุดห้า ไมโครกรัมโดยสูงสุดนะครับอยู่ที่เขตลาดพร้าวตามด้วยหลักสี่หนองแขมจตุจักรดินแดนดอนเมืองห้วยขวางบางกอกใหญ่ทวีวัฒนาบางซื่อบางเขนบางแควังทองหลางราชเทวีพระนครบางกอกน้อยบางบอนพญาไทบางพลัดสายไหมธนบุรีตลิ่งชันบึงกลุ่มสัมพันธวงศ์ภาษีเจริญป้อมปราบศัตรูพ่ายดุสิตคลองสานคันนายาวบางกะปิคลองสามวาวัฒนามีนบุรีสะพานสูงและบางขุนเทียนตามลำดับครับส่วนเขตที่เหลือที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับอยู่ในระดับสีส้มทั้งนั้นเลยครับซึ่งงานนี้ครับคุณผู้ชมคนดังบันเทิงอย่างพี่อุ๋ยบุดดาเบสครับหรือนายณัฐีเอกวิจิตรนักร้องคนดังที่ก่อนหน้านี้ครับก็เคยถูกรับเสียงชื่นชมมากมายจากประชาชนครับหลังออกมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนตั้งแต่เรื่องของเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมาครับเมื่อมีผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่านายณัฐีเอกวิจิตรหรือว่าพี่อุ๋ยบุดดาเบสของเรานะฮะ นักร้องชื่อดังเนี่ยโพสต์ทวิตเตอร์แสดงความเห็นเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวนะครับว่าถ้าจำนำข้าวเนี่ยไม่โกงอย่างที่นายกบอกซื้อข้าวมาหลายแสนล้านแล้วก็ขายมาจ่ายชาวนาใครอยากจ่ายเงินชาวนาแต่ต้องไม่ช่วยโจรขโมยพ้นความรับผิดชอบครับหรือจากที่ประเด็นกลุ่มแรป อาร์ เอ ดี ครับเผยแพร่เพลงแรปสะท้อนสังคมการเมืองประเทศกูมีคุณคุ้นไหมครับเพลงนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาฮะก่อนจะมีการเผยแพร่มิวสิกวิดีโอเพลงที่เลียนแบบโศกนาฏกรรม หก ตุลา หนึ่งเก้า ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับพี่อุ๋ยนะฮะแสดงความเห็นผ่าน Facebook ส่วนตัวครับคุณผู้ชมโดยแชร์ข้อความจากเพจตบดินครับที่ระบุถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาผิดผู้กระทำผิดเพลงดังกล่าวว่าเสรีภาพว่าเสรีภาพเนี่ยเป็นคนละเรื่องกับการละเมิดกฎหมายและหากจงใจปลุกระดมอาจมีการเลื่อนเลือกตั้งครับพี่อุ๋ยนะฮะได้เข้ามาตอบความคิดเห็นนะครับว่าถ้าไม่ผิดกฎหมายก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับแต่ถ้าผิดก็ว่าไปตามกฎหมายเสรีภาพเนี่ยมีขอบเขตไม่ด่ารัฐบาลไปด่าชาวบ้านชาวช่องยังโดนฟ้องหมิ่นประมาทเลยอย่าว่าแต่เด็กเลยครับผู้ใหญ่ที่แกล้งโง่ไม่เห็นว่าเผด็จการในคราบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นยังไงถ้าน้องเขาสนใจหาข้อมูลกันอีกสักหน่อยคงไม่โหนเรื่องเสือดำเขากำหนดคดีกันปกติเรื่องปิดกั้นสื่อมองแง่ดีน้องคงโตไม่ทันยุครัฐบาลประชาธิปไตยคุมสื่อหนักกว่านี้พูดไปไม่ฟังหรอกครับบางเรื่องต้องใช้เวลากว่าจะเข้าใจถึงมีคำว่าวัยวุฒิครับหรืออย่างกรณีล่าสุดเลยครับคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นสิ่งที่คนกรุงเนี่ยต้องเผชิญกันอย่างหนักและยาวนานเลยครับทั้งเรื่องของการจราจรก็ดีครับรวมถึงค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ยิ่งสูงขึ้นทุกวันโดยล่าสุดครับพี่อุ๋ยบุดาเบสครับหรือนายณัฐีเอกวิจิตรนักร้องคนดังฮะได้ลุกขึ้นมาตั้งคำถามสั้นๆที่หลายคนเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับว่าฝุ่น PM สองจุดห้า กับรถติดในกทมเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำใจยอมรับใช่ไหมงานนี้ครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าชาวเน็ตฮะต่างก็มาชื่นชมรวมถึงแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของพี่อุ๋ยกันอย่างมากมายเลยครับอาทิคนกทมเนี่ยต้องอดทนค่ะรอปาฏิหาริย์แล้วค่ะไม่รอผู้ว่าแล้วตอนนี้คนกทมกำลังวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ทนทนหน่อยนะอีกสองปีน่าแปลกตอนท่านผู้ว่าคนเก่าท่านทำงานมา หกเจ็ด ปีคนกทมเนี่ยขยันมากเกิดโครงการมากมายพยายามในทุกเหตุปัจจัยจนกระทั่งน้ำในคลองต่างๆที่เน่าๆเนี่ยใสขึ้นมาได้แต่พอเปลี่ยนผู้ว่าก็เหมือนปิดสวิตช์ลูกน้องชุดนั้นเกษียณหมดกระทันหันแล้วหรอหรือผู้ว่าคนนี้ไม่เซ็นอนุมัติงานผัดเพี้ยนหรือเบรกทุกเรื่องจนลูกน้องเนี่ยคิดวางยามันซะเลยอย่างเนี้ยถือว่าแย่สุดๆครับเรื่องฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยยอมรับไม่ได้ครับมันคือภัยร้ายสำหรับทุกคนและร้ายแรงที่สุดสำหรับเด็กเห็นที่ผ่านมาสื่อออกข่าวเรื่องฝุ่นจนผู้ว่าและรัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยโดนโซเชียลด่าถล่มเละเลยฮะพอมายุคนี้ก็ ตามนั้นนะครับน้ำตาจะไหลครับฝุ่นช่วยกันดมรถติดช่วยกันเดินน้ำท่วมช่วยกันวิทย์ขยะล้นเมืองช่วยกันเก็บฟุตบาททางเท้าช่วยกันขายของผมสมัครผู้ว่าได้ไหมครับเขาทำงานมั้งไหมนะหรือปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามยถากรรมและนี่ฮะคุณผู้ชมเป็นความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตเท่านั้นครับแล้วลูกเพจของเราล่ะฮะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับอย่างที่บอกนะฮะช่วงนี้ฝุ่นค่อนข้างหนักเลยนะครับออกไปไหนมาไหนเนี่ยอย่าลืมใส่แมสและป้องกันระวังตัวเองกันด้วยนะครับผม